อ่ะอันนี้คือทำ
ให้โต๊ะไปเลย
ขนม
ขนมเหนียว
อะไรนะขนมเหนียวนี่ใช้น้ำตาลปึกนะที่เมื่อเอบอกมาแล้วก็นี่ก็
ขนมเหนียว ใช่ไหมคะ
แป้งข้าวเหนียว
น้
ตาลอะไรก็ได้
แป้งต้องร่อนไหมคะ
แป้ง ไม่ต้องอะแป้งเดี๋ยวก็นวดกับน้ำ
ค่ะ
ำเราใช้
นวดกับน้ำแล้วก็ปั้นแล้วก็ต้ม
อ่านวดกับน้ำปั้น
แล้วก็เอามาคลุกกับมะพร้าว
อืม
ตัดตัดตัดเป็นชิ้นๆแล้วคลุกกับมะพร้าวแล้วก็น้ำตาลเคี่ยวเหนียว มีข้าวพองอยู่
ราด อ่า
อ๋อ โรย
อืมอืม
มีข้าวพองโรย
ขนมเหนียวมันต้องกินกับข้าวพอง
อืมอืมอืม
เราไอ้นี่เราต้องเคี่ยวเนาะ
เคี่ยว
ฟังดูไม่ยาก
เคี่ยวแป๊บเดียว
เนาะ
แต่เราจะรอดไหมไอ้นวดแป้งแล้วเอาไปปั้นเนี่ย
ไอ้ไอ้น้ำที่จะมานวดอะมันต้องเป็นน้ำอุ่นไหมคะ
น้ำนี่แหละน้ำ
น้ำธรรมดา
น้ำธรรมดานี่แหละ
อ๋ออุณหภูมิปกติ
ให้มันปั้นให้เป็นก้อนแค่นั้นแหละ
อืม
ฟังง่าย
หนูเอากระมังมะพร้าวเมื่อกี้มานวดนะ
นิดหน่อยนิดหน่อย
อันนี้จะเป็นวิธี
อ่ะ
พออยู่พอกิน
นี่
อันนี้ก็ประมาณหนึ่งในสามเนาะ
เก็บไว้ทำ ยี่ห้อนี้อร่อยป่ะโต๊ะ หนูซื้อมาเนี่ย
เดี๋ยวเรามาดูกัน
ไอ้ตายกนิ้วเนี่ยมันอร่อยไหม
นี่อะไร
เองเลยกลับไปทำเอง
กลับไปทำเองเลย
หนึ่งถ้วย
กลับไปทำเองหรือกลับไปจะเลิกทำก็ไม่รู้
ไม่ถ้านึกอยากกินนะทำกินน่ะเบื่อตอนทอดเนี่ย
อ๋อ
ต้องเป็นข้าวตาก
ข้าวเหนียว
ค่ะ ข้าวเหนียวนี่แหละเราตากให้แห้งแล้วก็มาทอดกับน้ำมัน
ไหนโต๊ะ
มันจะกรอบ
อืม อืม ให้เด็กๆเป็นกิจกรรมเด็กได้เลยนะพี่ปุ๊กเนาะแค่เนี้ยนวดแป้งผสมแป้งแป๊บเดียว
กิจกรรมเด็กได้เลยเนี่ย เด็ก เด็กจะกินไหมแป้งหวาน
ไม่ถ้าเกิดใส่สีจากธรรมชาติหรืออะไรนิดๆน่ะ
อืม
น่าจะได้เฮบูบอยอ่ะเหมือนที่อาจารย์นุ่นหลอกอ่ะ
โน่ใส่สีได้นะ เราวันชันไงสีสีได้
<laughs> มีสี มิกฟุตตี้อ่ะ
อย่างนี้ได้ป่ะคะโต๊ะจับ ต้องนิ่มยังไง
ไหนไหนไหน
ได้แล้ว
ประมาณนี้เปล่า
ขอน้องจับดิ
นั่นแหละนวดไปเรื่อย
เออนิ่มมากเลยเนี่ยค่ะ
ค่ะ นิ่ม
คล้ายๆแบบแป้งโดนะที่เขาปั้นกันอ่ะนิ่มนิ่มนิ่มมากเลยอุ้ย
แล้วต้องนวดไปอีกนานไหมคะหรือว่ามันมันโอเคแล้วต้องนวดไหม
ๆก็อยู่ จะนวดก็นวดได้ดีแบบลองธรรมดา
นิ่มเหมือนประมาณเออบัวลอยอ่ะอาจารย์นุ่น
อ
ก็นั่นแหละนิ่มแบบบัวลอย
เออื
ม
แหละ
นิ่มแบบบัวลอยอ่ะ
แต่บัวลอยไม่ใช่แป้งนี้ใช่ไหม
ก็แป้งนี้แหละ
ก็เหนียวนะ
แป้งนี้เหรออย่างนี้
ก็
เออ
เลย
แป้งนี้แหละ
อ๋อเหรอคะ แล้วก็เอาไปใส่น้ำเป็นปั้นเม็ดเหมือนกันเลยถูกไห่ม
อันนี้ ใช
ร้านขนมด้วงอ่ะก็แป้งนี้ไหมคะโต๊ะ
นมด้วงต้องปนแป้งมัน ถึงจะ
อ๋อ
อืม
เหนียว
อืม
อืม
นิ่มไปไหม
ไม่รู้หนูก็ว่ามันโอเคเพราะหนูไม่มีประสบการณ์ <laughs> หนูไม่รู้ว่ามัน
ถ้าเกิดรีบมันก็จะเละไปตอนต้มเนาะ
นิ่มไปหรือเปล่า มันจะเป็นผลอะไรไหมคะถ้านิ่มไป
นิ่มไปมันก็นิ่มมากไปเอาแป้งเติมนิดก็ได้
อืม อ๋อ
มันจะนิ่มไป
ทีนี้โต๊ะจับแล้วนิ่มใช่ไหม
พอพอ จ้ะ
อ้าวกินมะม่วงไปแล้วพี่เก็บให้
มะม่วงอะไรคะเนี่ยต้นนี้
ติดแล้วเหรอหนูเห็นแต่ดอก
อืม
มะม่วงต้นนี้ออกทั้งตะปี
ออกทั้งปีแหละ
อ๋อเหรอคะ
เขาเรียกไม่ลูกดก
สะ
สามฤดูเหรอ
จะเรียก
สามฤดูหรือน้ำ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ดอกไม้
ไม่ลูกดกจ้ะ
มันเป็น เขาเรียกอะไรถวายเดือนเก้าเขาก็เรียกแม่ลูก
อ๋อ
ถวายเดือนเก้าแม่ลูก
ดกเขาก็เรียก
อ่า
ดก
เฮ้ย
ถวายเดือนเก้า
ทลายหนึ่งพวกนั่น
มันนึกคือน้ำดอกไม้ป่ะพี่
เป็นพวง
ยี่สิบสามสิบ
ถวายเดือนเก้า
อืม
ลูกแหละ
อืม
เย็นนะคะก็ไม่ให้เป็นการเสียเวลา
แป้งเย็น อืม
แล้วก็มาขูดมือนะคะ
คืออันนี้เนาะ บางคนอาจจะเคยเห็นเอาไปทำอะไรเนาะก็คือ
ขูดสำหรับทำขนม
เวลาเราขูดเราก็
ขูดเส้นเส้น
เบาๆมือ
เบาๆมือใช่ไหม
ใช่ถ้าเราหนักมันเส้นมันก็จะแบบหนา
อ้าวอยากได้เส้นยาวๆตกลงเอาฝอย
มันก็แบบ
ที่
มัน
ๆเอ้ยปั้นเป็นยาวๆแฮะ
อ๋อความยาวเท่าที่เราต้องการ
อ๋อแล้วแล้วยังไงต่อ
แล้วความหนาตัวอย่างนี้ได้ไหมคะ
มันให้บีบให้บางลง
โอ้ก่อนมันต้องปั้นก่อนมันถึงจะออกมานวล
ปั้นให้ยาว
ปั้นยาวๆก่อน
เนียนอุ๊ยแตกค่ะ
อุ๊ยเราจะใหญ่กว่าเขาไหมเนี่ย
ไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวพอตอนเดี๋ยวมาตอนตัดมันก็
จริงๆอ่ะมี
อ๋อมันตัดใช่ไหม
เดี๋ยวไปตัดอีก
ใช่
อ๋อ
มีดอกอัญชันไม่ใส่ดอกอัญชันจะสวย
เออใช่
ดอกอัญชันมันยังไม่ออกดอก
อืมโต๊ะโต๊ะอันนี้ถ้างั้นเราบางไปละเรารีดแล้วบางใช่ไหม
เนี่ยเราก็บาง เราก็บางโอ้ยบีบางโอ้ย
เป็นปลิงเลยเราอะ
ไม่
เกาะอยู่ขอบ
บางไปแล้วตัดมันจะนี่ไง
เออ
อืม
ตัดมันจะบางมันไม่เป็นตัว
เออเออ เดี๋ยวเดี๋ยวทำเดี๋ยวเดี๋ยวดูตอนแรกนี้
พูดง่ายต้มแป้งให้สุกก่อน
ใช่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 
อ๋อ
แล้วก็แล้วก็ไปใส่หัวกะทิ
อืมเราต้องเคี่ยวน้ำตาลก่อน
เดี๋ยวมันไม่เย็น
อ๋อเคี่ยวน้ำตาลก่อนเดี๋ยวมันไม่เย็นเพราะว่าเราทำตัวแป้งแป๊บเดียวเนาะ
มันไม่เย็น อืม
อืม
ในขณะที่เรารอเคี่ยวอ๋อแต่ใกล้ๆกินเราค่อยขูดมะพร้าวก็ได้นะโต๊ะเนาะ
ได้
เราก็ใส่น้ำไปนิดเดียวเองเพราะมันจะได้เหนียวเร็วๆใช่ไหม
ใส่น้ำเยอะเดี๋ยวเหนียวช้า
อืม ใส่น้ำเยอะเดี๋ยวมันจะเหนียวช้า
อ๋อ
อืมแล้วข้าวตอกของโต๊ะเป็นยังไงอะ
พอแล้วข้าวแค่เนี้ย
ข้าวพองเฮ้ยข้าวพองแบบเดียวกับที่ทำนางเล็กหรือเปล่า
พอแล้ว
นั่นแหละเดี๋ยวทำนั่งเล็กอะไร
อ่ะโต๊ะหนูทำก็ได้ค่ะ
ร้อน
มันร้อนใช่ไหมคะเดี๋ยวไฟไหม้หู
ร้อน ใช่ เนี่ย
คนไปให้มันแหลกใช่ไหมคะให้มันละลายไปเรื่อย
อยู่ในครัวทำต้องยืนทำแล้วเวลานั่นก็ต้องนั่ง
ๆมันเมื่อยใช่ไหมคะ
นั่งตำนั่งอะไร
เออจริงๆอ่ะอันนี้จริงเราทำครัวที่บ้านเราก็ยืนตลอดเลยปวดขา
เนี่ยนะเวลาตำก็
อืม
ตำเนี่ยถ้าตำน้ำพริกก็ลงไปตำข้างล่าง
อืม
อืม
ตำตำตำให้เสร็จแล้วก็มาเรียงเรียงไว้นี่แล้วก็นั่งทำแป๊บเดียว
อืม
แป้งเลย
ตีแปรงเลยโหนเปก็โหนไปนอนก็นอนไป
อืม
อ๋อมีโหนเปด้วยเหรอ
ที่
น้ำตาลเนี่ยกวน
โอ้ย เป็นน้ำเยอะเนาะเมื่อกี้เราใส่น้ำนิดเดียวเองอะ
น้ำตาลมันละลาย
ทำละลาย
ขน
กวนกินกันเรื่อยแหละ
ขนมเหนียวนี่ปกติเขาก็ทำตอนมีงานไหมเมื่อก่อนนะคะ
อืม ไม่อ่ะ
หรอ
ก็โต๊ะทำขายทวน
โอ้โหนี่เราเจอมืออาชีพเลยนะคะ
จริงจริง
ทำขนม
โบราณเลย
ขนมต้มขนมเหนียวขนมถั่วแปบ
อืม
ขนมด้วง
อืม
อืม
วันละ ยี่สิบสามสิบกล่องแชร์ก็ถีบรถไปขายแป๊บเดียวเดี๋ยวก็กลับแล้ว
อืม
อืม
ตาลเนี่ยแหละ
อืม
สีทองเลยอ่ะ
สีทองเนี่ย ทำเนี่ยลูกมันบ่นอยู่ดีเฉยๆไม่ชอบ
อืม เคยแล้วเนาะ เราได้มะพร้าวเป็นอันพอคลุกเกลือพี่ปุ๊กจ๋า
อ่า
คลุกเกลือนิดหน่อย
ใช้คนที่แบบไม่รู้เลยนะว่ามันควรจะที่เท่าไหร่เนี่ย
ไม่เป็นไรอ่ะพี่
แค่ไหน อ๋อ
อ่ะพี่เอาที่สมๆไป อ่าส่วนเวลาเราจะกินเราก็กินกับอันนี้ใช่ไหมโต๊ะโต๊ะไปไหน
จ้ะ
สาเกข้าวเจ้าฮะ
อ่าเนี่ยคลุกเกลือได้หน่อยเดี๋ยวชิมเดี๋ยวพี่ปุ๊ก
จริงๆเนี่ยก็กินได้แล้ว
เค็มเกินเลยไหมเนี่ย
ใส่อะไรงาคั่ว
อืม
น้ำตาลหน่อยกินได้แล้วเนี่ย
โอเคพี่ความเค็มนิดหน่อย
ใช่ไหมโอเคแล้วเนาะ
เข็มยัง
นี่ได้แป้งมาแป้งเมื่อกี้นี้
เราต้องหาพันธุ์มาปลูกที่อีโค
อ๋อเอามาคลุกก่อน
ไปตามตลาดอะเพียบเลย
เอาเอานี่ป้าเอาแป้งมา
คลุกเสร็จแล้ว
บาง
คลุก
ก็ตัด โอ้ก็ตัดเหมือนตอนนี้ที่ถั่วแปบบางคนเขาใช้แบบตัดเอาเนาะ
นี่เรียกขนมเหนียว อืม
แล้วคลุกมะพร้าวอ่ะเพื่อไม่ให้มันเวลาตัดแล้วมันติดใช่ไหมคะโต๊ะ
มันจะได้ไม่ติด
อืม
ในอันที่มันเป็นลูกกลมๆคลุกน้ำตาลข้างในมีไส้
ถั่วแปบ
นั่นเขาเรียกขนมต้มกินไหมล่ะ
ขนมต้มใช่ไหม
อ๋ออันนั้นขนมต้ม
มันแป้งเดียวกันไหมคะ
แป้งเดียวกันอ้าวแป้งก็หมดไปแล้วเนื้อนั่นใหม่ก็ได้
ขนมต้มแดงขนมต้มแดง
กินไหมล่ะ
อันนั้นเราต้องกวนไส้มะพร้าวใช่ไหมคะโต๊ะ
เนี่ยโต๊ะกวนไว้อย่างเยอะ
โอ
โต๊ะกูอื้อหือโต๊ะมีหมดทุกอย่าง
้
เงื่อน
โอ้
โอ
เอะแอบไปไป้ไปหลับ
เหนียวเหนียว
เหมือนราดคาราเมลเลยนะคะ
ที่ไหน
อ่าถ้ากินให้หวานก็ราดใหม่
อืม
อันนี้ตักราดเลยป่ะคะ
อันนี้คือ
ได้ตักราด
คืออะไรคะที่กำลังจะเอามาโรยท็อปปิ้ง
เราเรียกว่า ข้าวอะไร ข้าวพอง
ข้าวพอง
ข้าวพองข้าวพอง
ข้าวพองได้มาจากอะไรคะโต๊ะ
ก็ข้าวเหนียวตากแห้งนะ
ทำมาจากข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
ข้าวเจ้าตากแห้งก็ได้ข้าวเหนียวก็ได้
ข้าวเจ้า
ข้าวเจ้าก็ได้ข้าวเหนียวก็ได้เอาไปตากแห้ง
ที่หุงสุก
ใช่หุงสุกที่จะกินเหลือเหลือนี่แหละไปตากให้แห้ง
ข้าวเย็น
พอพอเสร็จแล้วเราเอามา
<laughs> อย่าให้เหลือ
เอามาทอด
ทอดใช่ไหมคะ
เอามาทอด
มาขยี้เป็นเม็ดเม็ดแล้วก็ทอด
อืม
ก็เหมือนเราทอดข้าวแตนนั่นแหละ
ตกตกตกเอาพี่
เราก็ได้อย่างนี้นะเมื่อกี้นี้
ทำไมมันปิวมาเนี่ย
น้ำที่เราบอกว่าใสๆตอนนี้เหนียว
ดูสินะ แป๊บเดียวเหนียวเลย
เนี่ยกลายเป็นเหมือนคาราเมลเลย พอเราราดไปมีท็อปปิ้งนะ ท็อปปิ้งไทย
เฮ้ยมันต้องท็อปปิ้งอ่ะไม่มีไม่อร่อย
ใช่
ต้องมีท็อปปิ้งอันนี้
อย่างนี้เราโรเราโรยงานเข้าไหมคะ
แล้วใครจะลองมา เออโรยงาคั่วก็อร่อย ดีไหมคะ
มันไม่ใช่โรยงามันต้องขนมด้วง
ไม่เข้า
ด้วง
อ๋อละ
น้ำตาลจะมา
ได้เวลา
ป้าปุ๊กอีกแล้ว
อ่ะ
หวานไหม
ต้องดมด้วยนะ
หอมไหม อาจารย์นุ่นลอง
อืม
พี่ปัดลอง
กรอบไหม ไอเนี่ยมัน
โอ้โห ติดใจ
ตั้งหลายวันละ
สาเก
กรอบค่ะกรอบ
ทุเรียนเทศ ชิมฝีมือเราพวกเราก่อน
อืม
อืมสองไม้สองมือ
พี่ปัดลอง
คือ คือมันเจ๋งที่อะไรว่า texture คือกัดแล้วมันเจอกรอบก่อนไงเจอกรอบแล้วก็
อืม
งาน
พอเจอ
ต้องใช้ระดับนี้
เคี้ยวไอ้มันไอ้อะไรมะพร้าวเนี่ย มันมันเสร็จแล้วก็กัดหนุบๆลงไปบนแป้ง
แล้วมันไม่ได้ มันไม่ได้
เนาะ
ทำเองได้ง่ายนิดเดียวเนาะ
อืม
ง่ายมาก
ง่ายมากอ่ะ
ไม่นิดเดียว
ที่เหลือง่าย
ๆ พี่ปัด
ต้องคำขนาดนี้ครับ
พี่ปัดกินเผื่อทั้งครอบครัวเลยนะ
โอ้ พี่ปัดบอกต้องทำขนาดนั้นพี่ปัดกินข้าวเหรอคะ
มันหอม หอมมันเนี้ย
อืม
เนาะ
หอมหอมข้าวพอง
ข้าวพองแบบโอ้โหใช่เลยอ่ะโอ้ยภาวีไม่ต้อง
อืม
พี่ก็เออ
กินหรอก
<laughs> ทุกคน เออ เดี๋ยวก่อนนะ
วันนั้นที่นุ่นกินอ่ะนุ่นไม่ได้กินครบสูตร
ตักให้ไหมตัวเอง
เออมา
วันนั้นเลยนะ
นุ่นกินแต่แป้ง
ไม่ไม่รู้จะเลือกกินอะไรดีขนมเหนียวก็อยาก
อืม
อะไรนะ เออ
ต้มแดง
จะกินก่อนนะ
ข้าวเหนียวแดง
นี่ต้มต้มเอ๊ะเขานี่ต้มเหนียว
อืม มันหอมอ่ะ
นะ อืม
หอมข้าวพอง
อืม
ใช่
เสร็จแล้วก็หอมมะพร้าวอีกอืม
มันมะพร้าวอืม
นี่ถ้าเป็นมะพร้าวน้ำหอมก็จะอร่อยมาก
มันแอบ เฮ้ยอร่อย
อืม
อืม
มะพร้าวน้ำหอมไม่มี
แต่ดูตอนโต๊ะปั้นเนี่ยแหละ
อันนี้นะคะในสูตรแป้งเดียวกันเมื่อกี้ที่เราทำขนมเหนียว
นั่นแหละแป้ง
ตอนนี้เราจะใช้สูตรแป้งเดียวกันนี่แหละ มาทำขนมต้ม
แป้ง แป้งเดียวกันแหละ
อืม
แป้งเดียวกันเลย
ถั่วแปบถั่วแปบก็แป้งเดียวกัน
ทีนี้เนี่ย เอ่อ ความแข็งของแป้งอ่ะ พอๆกันไหมคะโต๊ะ
พอกันเหมือนกัน
พอกันเลย เหมือนเดิมนะทุกคนตั้งน้ำไว้ เดี๋ยวเราค่อยมาดูว่าไส้ทำไงนะ
รอให้น้ำ
ต้ม
อ่ะ ทีนี้
อ่าวิธี
เนี่ยก็ประมาณเท่าลูกกระสุนเนาะ หมายถึงแป้ง
ลูกกระสุน
มันจะเสร็จ
กระสุนไหนอีกนะ
หนังกระติก
ไหนพี่ปุ๊ก เดี๋ยวเรา
อ๋อมีมีเอาแป้งออกด้วย
ถ้าเกิดมัน
แค่
อ๋
มันหนาเกินไป
แค่
เอ
ไง
อ
อ
อ๋อถ้ามันหนาไปมีเอาออกได้โอเคจะได้ไม่ว่าเดี๋ยวกลายเป็นว่าเดี๋ยวเราทำหนาเกิน
ได้ นะเกินไปไส้มันก็ไม่ทั่วเลย
อืม ก็ใส่ต้มไป ไหนโต๊ะลองขอดูดิ อ๋อโอเคก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ อ่าพี่ปุ๊กเป็นไง เอาล่ะ ถ้าเกิดหนาไปก็จะได้กินแต่แป้งนะคะ
อืมเขาซื้อกินไงเขาบอกว่ามีแต่แป้ง
อืม เราทำเองดีกว่าเนาะ
เขาพูดถึงว่าคนกินนั่นน่ะนะกล่องนึงก็อิ่มแล้วอยู่ได้ครึ่งวัน
อืม
หกลูกสิบบาท
แล้วสาวอชมขมักเขม้น
หกลูกสิบบาท
เนี่ยหกลูก
อุ๊ย ถูกอะค่ะ
คือปุ๊กจะบอกว่าปุ๊กเคยไปซื้อที่ร้านดังๆแถวมหาชัยกล่องละร้อย
อุ๊ย ตาย
ไม่ใช่ธรรมดาขอโทษแต่อร่อยมากนะคือหอมคือ
หอมอบควัน
อืม
มะพร้าว
เทียน
คือมะพร้าวคืออะไรเขาเขาแบบ
เขาใส่ควันเทียนมั้ง
เขาอบอบควันเทียน
โอ้โห สดใหม่แล้วเวลาขายเขาขายแบบแช่เย็นนะเพราะว่าเขาจะได้ไม่เสียแบบไอ้นี่มันจะได้ไม่เสียมะพร้าวอ่ะ
เดี๋ยวตอนเรา เมื่อกี้กินกี่ลูกนะ ร้อยหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูหกลูกสิบบาทว่ารสชาติเป็นไง
ถ้าถ้ากินของของตัวร้อยหนึ่งอาจจะแบบจุกตาย
พี่ปู ภาษาอะไรไอ
กินได้ทั้งหมู่บ้าน
ไอไอเนี้ยไออะไรนะปลาแห้งแตงโมอ่ะ
นะ ก็ชอบกินจริงๆนะไอ้อะไรเนี่ยไอ้ปลาแห้งอะไร
อืม
แต่ว่ามันชื่นใจจริงๆนะ
แต่ขอโทษพวกยังไม่เคยกินเลย
อะไรคะ
ปลาแห้งแตงโมอ่ะมันกินแล้วมัน
ปลาแห้ง ปลาแห้ง
ถ้าเกิดแตงโมกินกับข้าวโอเค
ใช่ใช่ใช่ ข้าวเหนียวแตงโมอืมชาววัง
ก็เหมือนเดิมนะทุกคน พอเวลาเขาลอยขึ้นมาแล้ว ก็สุก ก็ขึ้นแช่น้ำเย็น ก็เราต้องคอยดูคอยดูเหมือนกันใช่ไหมคะโต๊ะเพราะว่าอย่างที่โต๊ะว่าถ้าเกิด
โอ้
เราต้มไว้นานเกินไปก็จะแตกได้
มันจะแตก
อะไรแตกเหรอ
เปล่าว่าถ้าต้มนานมันลอยแล้วก็ตัก
ไม่ค่ะ พอสุกพอลอยแล้วก็ขึ้นเลย จาก
นี่เราอืม
อันนี้เรามา
อันนี้คืออะไรคะ
ขนม ดาดา
สี
ดาดา
อ่า
อ๋อสี
โต๊ะดาดาเนี่ยมัน ไม่เคยได้ยินเลยค่ะเป็นของขนมของอิสลามเหรอคะ
ของอิสลาม
อืมเป็นชื่อของ
อ๋อ
ของอิสลาม
เป็นขนมของชาวอิสลามโดยเฉพาะ
เป็นขนมกินเล่นอย่างนี้เหรอคะโต๊ะหรือว่า
ถ้าตามหลักแล้วน่ะ
กับชา
เออ
อิสลามนะก็จะทำแบบ โบราณเขามีข้าวเหนียวเหลืองไก่ย่างต้มขาวต้มแดงแล้วก็มีขนมดาดา
อ๋อ
ข้าวเหนียวเหลืองไก่ย่าง
อยู่ในชุด
ข้าวเหนียวเหลือง
ขนมเหนียวขนมดาดา
ขนมดาดานี่ก็คือใช้แป้งข้าวเหนียว
อืม
กะทิ
อืม
อันนี้อันนี้คือ สีหรือ
สีหรือ
สี
ขมิ้น
ว่าหรือว่า
สียากฝรั่ง
สี อ๋อนี่คือย่างฝรั่งเหรอ
อ๋ อย่างฟางเนี่ยเหรอคะ
ที่เขาถุงขมกอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
เอาใครจะ
แล้วก็
อ๋อย่างฟางนี่
ขยำ
หนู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 ก็อยาก
แพงมาก อันนี้ก็ผสมก่อนแล้วไข่เราค่อยผสมแป้งเสร็จค่อยใส่หรือใส่ไปเลย
แล้วเนี่ย ใส่ไปเลยสองใบ
สองฟอง
เราจะเป็น กะกะ
เกลือเหยาะไปนิดไหม
ค่ะ
กินป่ะ
อันนี้มันจะเป็นกินเล่นหรือมันเป็นอาหารเช้าหรือว่ามันเป็น
กินเล่นนี่แหละจิ้ม
อ๋อ
น้ำ ไอ้
แล้วมัน
น้ำตาลเหนียวนี่แหละ
อ๋อ นี่เขาเรียกขนมอะไรมือเดียวนิ้วเดียว <chuckles> ใช้นิ้วเดียวคนได้เลย คือจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้จำเป็นต้องถึงมีสัดส่วนหรอกใช่ไหมคะโต๊ะคือ
เอาดอกแล้วแต่เราสียังไปก้อนอยู่เลย
อืม อ๋อมีหญ้า
ยาฝรั่ง
ขั้น
อิสลามเขาใช้หุงข้าวหมก
อืม
เออเราต้องมาเรียนทำข้าวหมกไก่ปะเนี่ย
อืมเห็นไหม
ก็ดีนะ
แพงไหมคะเนี่ยไม่
ห่อละห้าบาท
อ๋อ
อืม
เนี่ยมันชอบกินกันตอนเดือนบวชเนี่ยนะ
เนี่ยเหรอ
แก้บวชทอดแล้วหลานลูกของลูกชายคนโต
อืม
เวลาแก้บวชละมาน่ะโต๊ะทอดขนม เหนียวเหนียวให้กินหน่อยสิ
อืม
ทอดทีครึ่งกะมังเนี่ย
อ
ผสมแป้งทีคืรึ่งกะมังนั่งกินไง
ม
ไม่เออะ
อืม
มานั่งกินประจำ
นี่
เหนียวไหม
ใส่ไข่สองฟอง
เหนียวไหม
จะพอไหม
น้อยไปค่ะ
ถ้าน้อยไปก็เอาใหม่
เหรอคะไม่ไม่เราไม่รู้ออกมามันจะเป็นยังไงหน้าตา
ได้
อืม ตัวถ้าเราใช้ไอ้กระทะ อะไรวะเทฟลอนอะไรที่มันเป็นสีดำๆได้ไหม
แพนเค้ก แบนแบน ไม่ร่อน
ได้ จะร่อนให้มัน
เริ่มวิ่ง
กลมมันไม่วิ่งเยอะมันก็สวย
พยายาม อีกทีนึงก็คืออาจจะไม่ต้องร้อนมากไม่งั้นมันจะ
อือหือกลมเลยอะ
หยุดตรงนั้นนะ
โอ้กลมเลย
มันไม่เหมือนกระทะใบเล็กนู่นกระทะใบเล็กรุ่นมันจะไม่ค่อยวิ่ง
อืม
อืม
โอ้เนียนมากเลยอ่ะ
อืม
ลักษณะมันต้องเป็นกรอบนะครับ
ลองอ่ะ ฮะ
ลักษณะมันต้องเป็นกรอบนะครับ
ที่จริงไม่กรอบหรอกมันเจนี่มันสุกใหม่ๆอย่างนี้มันก็กรอบ
ไม่กรอบ
ลองกินจิ้มน้ำตาลแล้วก็จิ้ม
ลองพี่ปุ๊ก
มันก็ต้องเอายังไงนะหยิบ
เนี่ยช้อน
จิ้ม
มาจิ้ม
นี้
น้ำตาลแล้วก็จิ้มข้าวพอง
น้ำตาล
อ่ะ
อ่ะอร่อย
แล้วก็
ข้าวพอง
นู่น
ก็พองใส่ถ้วยไว้
มา
เขาคงใส่ถ้วยไว้โอเค
จิ้มเหรอคะเอาจิ้มเหรอคะราดน้ำตาลแล้วก็จิ้มข้าวพอง
ถ้วยไหน คือถ้าเราไปราดหมดเลยอ่ะ
จิ้ม
พี่
จิ้มน้ำตาลและจิ้มข้าวพอง
น้ำตาล
อย่างนี้ก็ได้พี่ปุ๊กเอาท็อปมาเดียวก็ได้
เป็นโรยได้ไหม เป็นคำเป็นคำ
ธรรมดาถ้าทำมันก็จะ
จานชามน้อย เว้ยเดี๋ยวก็หวานหรอก
น่าจะหวานนะ
ลองลองลอง
พี่น่าจะหวานเกินไปสำหรับอ้าว เอาท็อปปิ้งลงไปหมดละ
อ๋อดันโปะไปแล้วอ่ะ
เอาพี่ปุ๊กลอง
ลองจิ้มเลยได้ไหม
โหย
โอ้ยกินน้ำตาลซะเพียบเลย
พี่เอาเอานั่นออกก่อนก็ได้ พี่เอาพี่พี่โปะนี่ไปทับก็ได้เป็นไง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เอาได้ปะ หอมอะไรวะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวไหลไปทั้งแผ่นแน่
นี่
ทำไมทำไม
พอไม่ให้พวกเราเสียหน้า
เมื่อกี้ เมื่อกี้เมื่อกี้มันดังแล้วมันแยกวง
ลูกศิษย์
มันดังแล้วมันแยกวง
เดี๋ยวเสียหน้าโดนลูกศิษย์
นี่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 
เดี๋ยวนะเธอ
มันจะไหลมาหาด้วยกัน นี่นี
อ่าฮ่
่
กระทะมันมันร่อนไง
า
มันลื่น
กระทะลื่นกระทะลื่น
ใบเล็กมันไอ้นี่ดี
บอกอย่าไหลมา
ฉันบอกว่าอย่าไหล ดูอ่ะ
อีกนิดนึงก็ไม่ได้
ลุ้นกันหน่อยลุ้น
โอ้
ดูสิทำได้ไหมดูสิ
จะแยกวงแล้วจะแยกวงแล้ว
เขาเหรอหนูทำเร็วไปสิ
อ้าว พับมันครับ เอาไว้เป็นโปะเป็นอะไรมั่งเวลาทำแล้วมันไม่มีลูก
เราจะล้างจานก่อน